และที่สำคัญคันนี้ผมขายราคานี้เท่านั้น นะครับใครมาทันก็ทันไม่ทันก็ถือว่าผมมีคันเดียวและก็เป็นรถบ้านที่ลูกค้าเอามา turn เอาเบนซ์ ได้รับความนิยมน่าจะเป็นยอดขายมากที่สุดของ Toyota Fortuner ทั้งรถป้ายแดงและก็ รถมือสอง และประตูหลังไฟฟ้าประตูหลังนะครับระบบไฟฟ้าก็จะเป็น มีระบบกันหนีบให้เหมือนกันเหมือนกับกระจกเลยนะครับไม่หนีบคนนะครับสำหรับเป็นรถที่เด็กๆแบบมีลูกมีหลานนะครับบางทีก้มเอาของอยู่มันก็จะไม่หนีบนะครับ คือราคาตัวไหนที่มันพอขายได้ก็จะขายออกเพราะตอนนี้เราได้ Fortuner มาเยอะมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมอยู่กับรถ ยอดนิยมเหมือนเดิมนะครับแต่ที่สำคัญ ต้องว่าคันนี้มีหลายองค์ประกอบมากๆนะครับที่จะทำให้ เอฟ ซี Fortuner อยากจะได้นะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะก่อนอื่นนั้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะนี่นี่คือประเด็นแรกก่อนคือรถได้ปี นะครับรถได้ปี นะก็คือพูดง่ายๆก็ หกสาม หกสี่ หกห้า ก็สามปี หกหกจะเพิ่งนับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเดือนนี้นะครับรถ สามปีอ่ารถสามปีอย่างแรกคือปีไม่ลึก และก็แน่นอนมันเป็นตัว V ตัวที่เป็นจริงๆมันก็เป็นหน้านี้มาตั้งแต่ปลายปีสิบเจ็ดแล้วนะครับก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ก็คือพูดง่ายๆเป็นหน้า Full แอล อี ดี แล้ว นะครับเป็นหน้า Full แอล อี ดี แล้ว และเป็นปีสิบเก้าแท้ไม่มีลากจดเอาปีนะครับผลิต หกสองจุดหกสอง นะ และที่สำคัญ คันนี้เป็นรถบ้าน เป็นรถบุคคลธรรมดาพูดง่ายๆไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถนิติบุคคลไม่ใช่รถเช่า ฉะนั้นแล้วผมขายได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อน นี่คือคุณสมบัติข้อที่สอง นะครับขายสดก็ได้ขายผ่อนก็ดี นะครับได้หมดนะครับใครมีคันเก่ารุ่นเก่าอยากจะแลกอยากจะเทิร์นก็ได้นี่นี่คือบรรยายสรรพคุณให้ฟังก่อนนะครับ และต่อมา ให้ดูที่ห้องเครื่องกันก่อน คือต้องบอกว่า เครื่อง สองจุดสี่ เองไม่ใช่ เครื่องที่ตอบสนองในเรื่องของอัตราเร่ง นะครับความทันใจสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไปตอบโจทย์ที่เป็นรถคันใหญ่อเนกประสงค์เน้นประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าตีง่ายๆถ้าตาม ซี ซี มันก็แค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ซี ซี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี เท่านั้นนะครับเป็นขับหลังขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นบล็อกเครื่องที่ใช้ใน Fortuner ใช้ Revo ใช้ในตัว Transformer ด้วยประมาณนั้นแหละนะนี่ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ นะเป็น ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับผลิตผลิตก็อะไรแอปเปิล ก็เมเมษาเมษาก็ มาจดพฤษภานะส่วนมันจะก้ำกึ่งวันเดือนสองเดือนนะครับมาจดทะเบียนเอา สามสิบ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แน่นอนว่ารถ Fortuner ที่ผมคัดมาเป็นรถที่สวยเดิม นะครับตัวนี้ขยับน็อตหน้าเพราะว่าใส่โช้ค เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานเพราะว่าฝากระโปรงของ Fortuner เองหรือว่า Revo เองเนี่ย ค่อนข้างหนัก นะครับเสริมโช้คมาก็ดีไปอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน หรือว่าพันกว่าบาทประมาณนี้อันนี้ของ Toyota ก็ประมาณ สองพัน ก็สะดวกสบายซื้อความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ รถเดิมประวัติดี นะคันนี้ไมล์ หกหมื่นกิโล นะครับไมล์หกหมื่นกิโล นะครับ เจ้าของเดิมเป็นใครนั้นก็เดี๋ยวตอบหลังไมค์ นะครับก็ถือว่า โด่งดังอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> และที่สำคัญคันนี้ผมขายราคานี้เท่านั้น นะครับใครมาทันก็ทันไม่ทันก็ถือว่าผมมีคันเดียวที่เป็นรถ ได้ปีได้สภาพได้ใหม่ และก็เป็นรถบ้านที่ลูกค้าเอามาเทิร์นเอาเบนซ์ ขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สิบเก้า แท้ๆไม่น้อย ประวัติดีเล่มพร้อมกุญแจสำรองครบ นะ นี่คือ คุณสมบัติสำหรับคนที่อยากจะได้ นะครับ อยากจะได้ นะก็เป็นสี ดำมาเดิมๆยังยังไม่ได้ลงขัดเคลือบเงาให้เพราะว่ารถเพิ่งเทิร์นเข้ามาอาจจะสีดำอาจจะมีริ้วรอยบ้าง แต่ตัวนี้เป็นสีเดิมทั้งหมด นะครับเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับริ้วรอยของมงขนแมวมีบ้างอยู่แล้วสีดำนะครับแต่โชคดีที่คันนี้ยังไม่ได้มีการไปเคลมสีสะเก็ดหินคือยังไม่มีการขยับพูดง่ายๆ นะครับก็เดี๋ยวลงเงาให้ก็พร้อมส่งมอบได้เลยนะครับ ก็เป็นแม็กตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับแม็กตรงรุ่นสิบแปดนิ้วนะครับแม็กตรงรุ่นสิบแปดนิ้วหน้าเงา แล้วก็ภายใน นะครับภายใน ตัวนี้ก็แน่นอนตัวนี้เป็น เบาะหนังนะครับเบาะหนังเบาะหนังโทนสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ นะ จริงๆได้มาตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ปลายปีแล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันภายในก็จะเป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับทั้งสี่บานแล้วก็มีระบบกันหนีบให้เหมือนกันแล้วก็เป็น Push Start นะครับ Smart Key ไมล์ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร นะ สตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆ ก็ สองจุดสี่ เองเป็นรถที่ ได้รับความนิยมน่าจะเป็นยอดขายมากที่สุดของ Toyota Fortuner ทั้งรถป้ายแดงและก็ รถมือสอง พูดง่ายๆคือมันอยู่ในราคาช่วงราคาที่จับต้องได้ ถ้ารถใหม่ก็อยู่ประมาณล้านสี่ ล้านสี่นิดๆนะครับล้านสี่สองประมาณนี้ นะครับมันเป็นมือสองก็หายไป สี่แสนกว่า ประมาณนั้นนะครับนี่คือ รถที่ อาจจะฟังก์ชัน option อาจจะไม่ได้เยอะก็จะมี multifunction ให้มี paddle shift ให้นะครับสำหรับ สองจุดสี่ V นะครับมีจอ touch screen เจ็ด นิ้ว มีจอมีกล้องถอย มี navi นะมีแอร์ดิจิตอล มีเกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน สอง ล้อ หก speed sequential มีให้นะครับ หก speed Eco Mode Power Mode วี เอส ซี ก็เป็นฟังก์ชันที่ ได้ใช้งานจริงทั้งหมด อาจจะมีไม่เยอะแต่เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่าย ไม่ซับซ้อนแล้วก็ น่าจะใช้งานเกือบทั้งหมดนะครับ และราคาผมบอกเลยว่าราคานี้นี่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์หกหมื่นโล นะปกติปี สิบแปด ปี สิบเจ็ด สิบแปด ผมก็ขายราคานี้แล้วนะ นะครับ และซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนได้หมดเลย นะครับ ซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนได้หมดคันนี้ เพราะปกติแล้วถ้าบางคันที่เป็นบางคันที่ผมซื้อเป็นแบบรถ รถของนิติบุคคล รถเช่า หรือรถโดนยึดมาผมขายเงินสดไม่ได้ นะครับ ถ้าขายเงินสดมันก็จะติดแวตประมาณนั้นนะครับ นะ นี่ ดูภายในด้านหลังนะครับ สวยๆ ก็ถ้าเป็น ตัว สองจุดสี่ วี ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ สองจุดแปด วี ขับเคลื่อนสองล้อก็จะเป็นโทนสีนี้นะครับ ก็จะมี power outlet นะครับที่ชาร์จนะสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับปลั๊กไฟบ้านแบบนี้ก็มีนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก คือทุกวันนี้ต้องบอกว่าการเชื่อมต่อการชาร์จอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวโน้ตบุ๊กเดี๋ยวแท็บเล็ตแบตหมดก็ชาร์จในรถได้เลยนะครับ เดินทางใกล้ๆสะดวกสบาย นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เป็น เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับดิสเบรกสี่ล้อนะ สภาพสวยๆแบบนี้ปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ประตูหลังเป็นประตู ไฟฟ้านะครับ เปิดจากกุญแจ เปิดจากกลุ่มคนด้านหน้า หรือเปิดจากปุ่มประตูหลังก็ได้นะครับ นี่ สวยๆเลย นะ ก็ตัวนี้ยังไม่มีการไปตกแต่งไปปูพรมอะไรเพิ่มก็มาแบบเดิมๆของเขาเลยนะครับ เบาะห้อยข้างแบบนี้ นะครับ ล่าสุดเมื่อเช้าเพิ่งไปอ่านข่าวมาบอกว่าจะมีตัวใหม่ออกมาแต่ยังไม่แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็รอดูว่าแบบแพลตฟอร์มมันจะมีการปรับเปลี่ยนจากตัวนี้ไหม เพราะว่าตัวนี้เองก็จะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอนเบาะห้อยข้างแบบนี้นะครับ ถ้าแพลตฟอร์มตัวใหม่อาจจะมีการพับเก็บ พับเก็บแบบตระกูลพวกพี่ใหญ่เขาอย่างตระกูล วี เอ็กซ์ แต่ข้อดีนะครับ ข้อดีของการ พับแบบนี้ นะครับ ไม่ได้พับเบาะเหมือนกับค่ายอื่นก็คือ ถ้าเราวางของที่มันหนักๆ ตัวเบาะมันจะไม่เสียรูป นะครับ ตัวเบาะมันจะไม่เสียรูป นี่คือข้อดีของเขานะครับ ซึ่งเราก็พยายามวิเคราะห์ให้เห็นข้อดีของ Toyota Fortuner นะครับนะแล้วประตูหลังไฟฟ้าประตูหลังนะครับ ระบบไฟฟ้าก็จะเป็น มีระบบกันหนีบให้เหมือนกัน เหมือนกับกระจกเลยนะครับ ไม่หนีบคนนะครับสำหรับเป็นรถที่เด็กๆแบบมีลูกมีหลานนะครับบางทีก้มเอาของอยู่ มันก็จะไม่หนีบนะครับ มันก็จะไม่หนีบ ซึ่งเราก็เซตค่าได้นะครับ ระดับความสูงแล้วแต่ว่าคนเตี้ยคนสูง นะครับ ประมาณนั้นแล้วถ้าเราเอาสูงกว่านี้ก็เอาขึ้นสุดเลย นะครับ ขึ้นสุดดันขึ้นสุดเลยนี่คือสุดมือนะครับ สุดมือพอดี ก็กดแช่ไว้ อ่าประมาณสี่วิมันก็จะดังติดๆมันก็จะเป็นค่าค่านี้มาตลอดนะครับถ้าใครต้องการระดับที่มันไม่สูงมากตัวไม่สูงมากก็เอาลงมาระดับที่ต้องการนะครับนะแล้วก็กดแค่สี่วิ นะครับในวิธีวิธีการรีเซ็ตประตูหลังซึ่งวิธีการรีเซ็ตประตูหลังก็เวลาค้างมันก็จะใช้ลักษณะประมาณนี้ นะครับ น่าจะถูกใจใครหลายคนอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเอาสีขาวมุกหรือว่าสีดำเองมารีวิว คือส่วนใหญ่เป็นรถที่ รถเช่ารถยึดไง มันเป็นรถนิติบุคคลบางทีอยากซื้อสด แต่ว่าต้องไปไปอะไรต้องไปเคลียร์ภาษีภาษีมันวุ่นวาย คันนี้ นะครับผมว่าสลายทุกข้อโต้แย้ง นะครับในเรื่องของราคานี่ก็ถูกมากๆต้องบอกอย่างนั้นไม่เคยขายปีสิบเก้าถูกขนาดนี้มาก่อนแต่ด้วยความที่ตอนนี้ผมมี Fortuner เยอะ มี Fortuner อยู่เมื่อกี้ให้ทีมงานออยไปนับอยู่ประมาณสามสิบคันตอนนี้ <laughs> คือราคาตัวไหนที่มันพอขายได้ก็จะขายออกเพราะตอนนี้เราได้ Fortuner มาเยอะมาก นะครับมาเยอะมากทั้งสภาพคือต้องบอกอย่างนี้ Fortuner ผมมีให้เลือกทุกราคา นะครับโฉมใหม่นะนะครับคือถ้ามันราคาถูกกว่านี้ก็จะเป็นอาจจะไม่เยอะกว่านี้ นะประมาณนั้นนะครับหรือใครต้องการโฉมแบบ ที อาร์ ดี ท็อปท็อป Legender ก็มีครบแต่ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่อยู่กลางๆนะครับไม่ถือว่าถูกมากแพงมากอยู่กลางๆนะครับสำหรับปี สิบแปด สิบเก้า และคันนี้ได้ สิบเก้า แท้ๆนะครับใครอยากจะได้อยากจะโดนมีแค่คันเดียวที่เหลือเป็นรถแวตหมดต้องบอกงั้นที่เหลือเป็นรถแวตหมดนะตอนนี้นะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมีแค่คันเดียวปี สิบเก้า ไมล์ หกหมื่น โล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช้าไม่ทันแน่นอน นะครับมีรถเก่าอยากจะมาแลกคันนี้ก็ได้อยากจะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้อยากจะฟรีดาวน์ได้หมด นะครับเงื่อนไขโทรมาคุยกันเพราะว่าแต่ละคนมันได้เงื่อนไขไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับตามคุณสมบัติของผู้เช่าซื้อก็ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้าเบอร์โทรของส.ศักดาเบอร์เดียวมาตลอดนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยสำหรับเบอร์นี้นะครับค้นหาเบอร์ง่ายใน Google ใน Facebook ใน YouTube นะครับที่ปักหมุดไว้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างคลิปนะครับก็โทรติดต่อได้เลยฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ก็แล้วแต่หรืออัปเดตเข้าใหม่สดใหม่ทุกวันเป็นภาพนิ่งที่เว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ส.ศักดากับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ
คนอยู่ใกล้เนาะ